สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทำการรีวิวขายเครื่องเล่น DVD พกพานะครับคุณผู้ชมครับหรือว่า Portable DVD Player นั่นเองนะครับนี่เป็นเครื่องเล่น DVD พกพายี่ห้อ SOUNDMILAN นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูชื่อรุ่นกันนะครับ นี่ครับ SOUNDMILAN นะครับรุ่น ML9995 นะครับคุณผู้ชมครับ ยี่ห้อ SOUNDMILAN นะครับเครื่องเล่น DVD พกพานะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Portable DVD Player นั่นเองนะครับเป็น SOUNDMILAN Portable DVD Player ML9995 นะครับเป็น EVD นะครับคุณผู้ชมครับมาดูโลโก้นะครับว่าเล่นอะไรได้บ้างนะครับโลโก้ที่บ่งบอกก็เล่นได้เยอะทีเดียวนะครับในส่วนของเมนูต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับก็มาดู ตรงนี้คำว่า Audio ก็เปลี่ยนภาษานั่นเอง ตัวนี้ไม่มีรีโมทนะครับแต่สามารถเปลี่ยนภาษาตรงคำว่า Audio ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ในส่วนตรงนี้ก็ Title ตรงนี้ก็ Set Up นะครับตรงนี้ก็เมนูตรงนี้ก็โหมดนะครับอย่างเช่นต่อดูทีวีเสียบ USB ก็กดที่คำว่าโหมดได้เลยนะครับตรงกลางก็เป็นปุ่ม Enter หรือปุ่มโอเคหรือปุ่มตกลงนะครับตรงนี้ก็กรอเดินหน้าถอยหลังนะครับอันนี้ก็กด next ได้นะครับในส่วนของเมนูตรงนี้ก็เป็น volume บวกนะครับก็คือ เพิ่มเสียงนะครับตรงนี้ลดเสียงนะครับตรงนี้ปุ่มกด next นะครับเดินหน้าอันนี้ next ถอยprevious นะครับตัวนี้ next เดินหน้านะครับกรอเดินหน้าอย่างไวนั่นเองนะครับปุ่มตัวนี้เป็นปุ่ม power นะครับแต่จริงๆเรามากดตรงนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องกดตรงนั้นนะครับมากดตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดแฟลชให้ดูนะครับนี่ครับ มันจะมีคำว่า on off อยู่นะครับเราเสียบปลั๊กแล้วเราก็เลื่อนมาที่ on มันก็จะเปิดเลยนะครับตรงนี้เป็น AV out ได้ด้วยนะครับต่อออกจอนอกได้นะครับเส้นสีเหลืองๆตรงนี้นะครับเป็น AV in AV out นะครับตรงนี้คือ AV in นะครับนำสัญญาณภาพเสียงต่างๆจากภายนอกเข้ามาได้นะครับอย่างเช่นเรามีเครื่องเล่น DVD นะครับต้องการเอามาออกจอตรงนี้นะครับก็ต่อเข้ามาที่ AV in แล้วก็ไปเลือกที่โหมดนะครับปรับเป็น AV in นั่นเองตรงนี้ AV out นะครับต่อออกจอนอกได้นะครับเราจะต่อออกไปที่ จอทีวีจอใหญ่ๆหรือต่อออกโปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับตรงนี้เสียบหูฟังนะครับตรงนี้เสียบการ์ดนะครับเป็น SD การ์ดตรงนี้เสียบ USB นะครับ USB ฟังเพลงได้ด้วยนะครับเสียบ USB ดูหนังฟังเพลงตรงนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับผมจะทำการเปิดเครื่องนะครับแล้วก็ทดสอบลืมบอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าเครื่องนี้ ไม่มีแบตเตอรี่นะครับเนื่องจากว่าแบตเตอรี่เสียแล้วก็เลยถอดทิ้งไปเลยนะครับไม่มีแบตเตอรี่เพราะฉะนั้นเราต้องเสียบปลั๊กไฟไว้ตลอดนะครับนี่ครับปลั๊กไฟ ก็เสียบไว้ตลอดได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะครับให้เลื่อนถอยหลังไปที่คำว่า on นะครับปึ๊บ พอเราเลื่อนไปที่คำว่า on นะครับสักครู่หนึ่งนะครับไฟมันก็จะติดขึ้นมาครับนี่ครับ เป็นโลโก้ของ SOUNDMILAN ขึ้นมาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เวลาที่เราจะเปิดเอาถาดใส่แผ่นออกนะครับ ให้เราเลื่อนมาทางซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ นี่ครับเลื่อนมาทางซ้ายมือฝั่งนี้ดูนะครับ ปึ๊บนี่ครับเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแผ่น CD Audio ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับสำหรับเครื่องเล่น DVD พกพาเครื่องนี้นะครับ รองรับการเล่นแผ่นนะครับ CD Audio แล้วก็ MP3 แล้วก็ VCD แล้วก็ DVD นะครับพูดง่ายๆว่าครบทุกแผ่นเลยอ่ะลอง CD Audio ก่อนนะครับ เป็นแผ่นเพลงนะครับ CD Audio 10 เพลง หรือ 12 เพลง 15 เพลงนั่นเองนะครับเป็น CD Audio นะครับ ให้เสียงที่ชัดแจ๋วเลยไปลองกันนะครับ บอกก่อนนะครับว่าให้ฟังเพลงได้ไม่นานนะครับ เนื่องจากเวลาอัพขึ้น YouTube แล้วติดลิขสิทธิ์นะครับ ผมจะกด next ไปเรื่อยๆนะครับ มาดูกันนะครับ ใส่แผ่นเข้าไปแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับก็กำลังอ่านนะครับนี่ครับ มันก็ขึ้นว่ากำลังอ่านแล้วก็เจอแผ่นแล้วครับ คุณผู้ชม มาแล้วครับ เห็นไหมครับ เห็นไฟล์หนังไฟล์แผ่นแล้วขออภัยนะไฟล์เพลงนะครับ ผมจะให้ฟังได้ไม่นาน ผมจะกด next ไปนะครับ เนื่องจากว่าจะติดลิขสิทธิ์เวลาเอาขึ้น YouTube นะครับ ฟังไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ นี่ครับ อันนี้ CD Audio นะครับ เลื่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ครับคุณผู้ชมครับ เลื่อนอีกครับ ให้ฟังนานไม่ได้ครับเพลงลิขสิทธิ์แรงครับใน YouTube ตัดโดนตัดเสียงไปอีกนะครับ ถ้าโดน ให้เลื่อนให้ฟังเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ เสียงดีทีเดียวผมจะทำการ stop ไว้นะครับแล้วผมก็จะเอาแผ่นออกมานะครับ คุณผู้ชมครับ เนื่องจากว่า จะลองแผ่นตัวใหม่ๆ ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟัง เมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นการทดสอบแผ่น CD Audio ต่อไปเป็น แผ่น MP3 นะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเล่นแผ่น MP3 นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ MP3 นะครับ ออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าผมให้ทุกท่านฟังเพลงได้ไม่นานนะครับ ผมจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะเนื่องจากมันมีลิขสิทธิ์นะครับ เวลาที่ผมอัปโหลดขึ้น YouTube นี่ครับมาแล้วครับ เดี๋ยวผมเลื่อนก่อน เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเร่งเสียงให้ฟัง นี่ครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ให้ ทดสอบดูนานๆฟังนานๆเลย พอแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเพลง ทีนี้มาดูแผ่นภาพยนตร์นะครับทีนี้ สำหรับการทดสอบแผ่นเพลงนะครับผมทดสอบด้วยเพลง CD Audio แล้วก็ MP3 นะครับทีนี้ เรามาฟังเป็น VCD แบบมีภาพนะครับเขาเรียกว่าแผ่น VCD นะครับก็คือมีภาพและเสียงนะครับเมื่อสักครู่นี้เป็นเสียงอย่างเดียวนะครับเป็น CD Audio นะครับแล้วก็ MP3 ตอนนี้ก็จะเป็นแผ่น VCD แล้วนะครับแผ่น VCD จะมีทั้งภาพและเสียงนะครับเป็นแผ่นโดยส่วนมากจะเป็นแผ่นหนังแผ่นคาราโอเกะนั่นเองไปกันเลยครับ ใส่แผ่นลงไปแล้วก็อ่านอัตโนมัติเลยทีเดียวนะครับอ่านดีนะครับซาวมิลานตัวนี้นี่คือซาวมิลานรุ่น ML9995 นะครับคุณผู้ชมครับเครื่องเล่น DVD พกพาครับยี่ห้อซาวมิลานครับ Stop นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ลองฟังใหม่ไป เล่นต่อเนื่องไปใหม่ ลองกด เลื่อนไปเรื่อยๆอันนี้ครับเลื่อน กด next เพลงนะครับ นี่คือ VCD นะครับคุณผู้ชมครับทดสอบแผ่น นี่ครับใช้งานได้ปกติครับคุณผู้ชมครับดูครับภาพชัดเจน ดูครับ แต่มันเป็นเพลงครับคุณผู้ชมครับฟังนานไม่ได้ครับ ถ้าเป็นหนังก็อาจจะนานได้นิดหน่อยVCD ผ่านไปครับคุณผู้ชมครับ ต่อไปก็เป็นแผ่น DVD ครับคุณผู้ชมครับนี่คือเครื่องเล่น DVD พกพายี่ห้อ SOUNDMILAN นะครับคุณผู้ชมครับ SOUNDMILAN Portable DVD Player นะครับเครื่องเล่น DVD พกพาแบบมีจอยี่ห้อ SOUNDMILAN ครับคุณผู้ชมครับใส่แผ่นเข้าไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับแหมอ่านแผ่นดีทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าซาวมิลานตัวนี้ครับมาแล้วครับ อ่านแผ่นดีมากๆครับคุณผู้ชมครับดูครับคุณผู้ชม โอ้โหภาพชัดแจ๋วชัดเจนครับตัวนี้ไม่มีแบตเตอรี่นะครับจะต้องเสียบปลั๊กเนี่ยครับเสียบอะแดปเตอร์ไฟนั่นเองเสียบไว้ตลอดแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ สุดยอดครับในการอ่านแผ่นได้ ดีเยี่ยมทีเดียวครับคุณผู้ชมครับสุดยอดครับ สำหรับ DVD พกพายี่ห้อซาวมิลานตัวนี้ครับคุณผู้ชม โอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ SOUNDMILAN DVD Player ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า Portable DVD Player นะครับหรือว่าเครื่องเล่น DVD แบบพกพามีจอในตัวนะครับ
มีที่อยู่แห่ง
อ่านแผ่นดีทีเดียวครับคุณผู้ชมครับดูครับ
ดินแดนที่ไม่รู้จักเหงาเศร้าสร้อย
อ่านทุกแผ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น CD Audio แล้วก็ MP3 แล้วก็ VCD แล้วก็
ที่ซึ่งทุกความสุขของท่าน เป็นสีฟ้ากระจ่าง
DVD ครับคุณผู้ชมครับนี่สุดยอดครับ
ดินแดนที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตเล็กๆสีฟ้าสูงไม่เกิน3ลูกแอปเปิล
แหม่สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
ดินแดนที่อยู่ลึกเร้นลับ
สำหรับตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel
ลับแล ในยุคอัศวิน
เสนอขายในราคา
เป็นเพียงเรื่อง
1,700 บาทรวมส่งนะครับคุณผู้ชมครับ
นิทาน
ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิ
0815851998 ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ